ค่ะ นี้คือถังสำหรับเก็บขยะในครัวเรือนนะคะ พวกเศษอาหารค่ะ จะได้เอาไปทำปุ๋ยค่ะ เศษอาหารต่างๆ แล้วก็พวกน้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะเป็นวิตามินดีเยอะนะคะเทลงไปเลยนะคะ เวลาเราทิ้งขยะต้องให้น้ำท่วมนะคะ ไม่งั้นมันจะแมลงจะไปไข่มันเป็นหนอนนะคะและต้องปิดฝาไว้ด้วยค่ะ เราจะเทเศษอาหาร ที่เป็นเศษอาหารต่างๆลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ กันแมลงวันค่ะ อันนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะเอาไปฝังกลบใส่ ทิ้งใส่ต้นไม้แล้วค่ะ ดูขยะที่เรา ขนมาจากบ้านเห็นไหมคะคราบขาวๆเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ พวกอาหารต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝัง ค่ะ นี่ก็จะเอามาขุดหลุมฝังใต้ต้นฝรั่งนะคะ ก็ห่างออกมาประมาณเกือบเมตรนะคะ ตรงนั้นต้นมันโคนต้นมันเห็นไหมคะ แล้วก็ฝังตรงนี้นะคะ ให้ตรงชายพุ่มไม้เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขุดพอดี มีเสียมนะคะ ทำเป็นหลุมๆไปเลยค่ะ มันต้นไม้มันจะได้สารอาหารนะคะ เพราะว่าเศษอาหารที่บ้านที่เราทานที่บ้านมันก็จะมีทั้งผลไม้ทั้งเนื้อ นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำซาวข้าวใส่ด้วยค่ะ จะได้เร่ง เวลาเราซาวข้าวเราก็อย่าทิ้งค่ะ ทิ้งมันก็จะเหม็นเป็นน้ำเสียอีก เราก็ใส่ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราจะคนๆก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปแล้วก็กลบค่ะ ถ้าเราเอาดินลงไปเดี๋ยวมันจะล้นค่ะ เราก็หาเศษกระเบื้องหรือถ้าไม่มีก็เศษไม้หรือว่าถุงนะคะ มาทับ เพราะว่ากัน หมาคุยนะคะ เดี๋ยวหมาจะมาคุย ก็เอาถุงทับอีกทีนึงก็ได้ นะคะ ค่ะ แล้วก็หา อะไรมาทับเพิ่มก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวหมามาคุยนะคะ แล้วประมาณอาทิตย์เรามาเปิดดูถ้าเรามีอีกเอามาเทใส่อีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะย่อยลงไปค่ะ ค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วนี่ก็อีกหลุมนึงนะคะ ใต้ต้นฝรั่งเห็นไหมคะ ฝรั่ง อันนี้ก็จากปุ๋ยคอกมาใส่ก็จะเป็นต้น มะเขือเทศขึ้นนะคะ เห็นไหมดกมาก อันนี้เริ่มห่อแล้วค่ะ บางลูกก็เริ่มห่อแล้วค่ะ บางลูกก็รอให้มันโต เท่าเหรียญบาท แล้วก็จะห่อแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกเยอะค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำไว้หลายต้นทุกต้นเลยค่ะ ทุกต้นมีเศษอาหารก็จะเอามาฝังค่ะ อันนี้ต้นนี้ก็ต้น ละมุดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังออกดอกค่ะ อันนี้ก็หลุมที่เราทำค่ะ เราจะเอา ถังพลาสติกมาเจาะด้านหลังแล้วก็คว่ำลงนะคะ มีตะกร้าอีกแล้วเนาะแล้วก็เทขยะลงไปตรงนี้แบบนี้ก็ได้แล้วก็ปิดกันหาที่มาทับกันหมาค่ะ ต้นนี้ก็ฝังไป ประมาณหลายอาทิตย์แล้วค่ะ แห้งแล้ว เห็นไหมคะ ต้นก็กำลังงาม ค่ะกำลังงามเลยค่ะ เรามาฟากทางนี้ฟากทางนี้เป็นต้นมะม่วงค่ะ อันนี้ก็ฝังตรงชาย ต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ จะฝังตรงนี้นะคะ พร้อมกับปุ๋ยคอกด้วย อันนี้เป็นมะม่วง เขียวใหญ่นะคะ ก็ติดอยู่นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูค่ะ ค่ะอยู่นี่ต้นไม้ทุกต้นก็จะเอาเศษอาหารนี่แหละค่ะ มาฝังทุกต้นเลยค่ะ มีกี่ต้นก็จะฝังไปนะคะ ค่ะลองทำดูนะคะ เป็น ได้ประโยชน์จากขยะด้วยนะคะไม่ต้องทิ้งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดว่า ถูกใจก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ